สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าอยู่
เข้าสู่เข้าสู่
เอาใหม่ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ก๊าบๆ ฤดูหนาว Festival นะครับ
ครับผม
แค่นี้แหละน้อง
อ่าแค่นี้แหละ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการอลอัวบ้านเพื่อนนะครับ ก็เช้านี้ กล้องไกลไป ถ่ายคนเดียว ไม่ อ่ะบอกกล่าวกันหน่อย เช้านี้ก็คือตอนนี้พี่น้องอยู่ที่ อำเภอนากลางครับ จังหวัดหนองบัวลำพูน มางาน มีตติ้งทัวร์ก๊าบๆ ครั้งที่หนึ่งนะครับ เมื่อวานนี้ก็คือก็มามาถึงแล้วแหละ แต่แต่ว่ายังไม่ได้มีโอกาสถ่าย เพราะว่า หนักหน่วงกันมากเมื่อคืนนี้ก็เดี๋ยว อ่าวันนี้ น้องจะถ่ายบรรยากาศ งาน เอ่อ งานวันนี้คืองานเออวันนี้คือวันจริง เมื่อวานนี้คือวัน วันซ้อม ก็เดี๋ยวจะพาไปดูสภาพเอ้ยไปดูเพื่อนๆ ชาวแคมป์ที่ที่เขามา ที่เขามาแล้วก็เราจะไปทักทายกัน ไป
หนาวไหมครับ
หนาวครับเอาสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ อันนี้ สามร้อยตัวสามร้อย L เอสามร้อยสามร้อยแรลลี่หรือเปล่าเนี่ย
ใช่ครับสามร้อยแรลลี่ครับ
อ๋ออันนี้มาจากไหนอะครับ
สามร้อยตัว เอช ทู มาจากโคราชครับผม
อ๋อมาจากโคราช
ครับผม
เดี๋ยวพาเดี๋ยวพาไปชมตัวสามร้อยแรลลี่สักหน่อย โอ้โหสวยสวยครับ ตัวสามร้อยแรลลี่ตัวใหม่นะครับ อ่ะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งชุมชนนะครับ ดูทรงแล้วตรงนี้น่าจะเป็นเต็นท์ในแผง สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทำอะไรครับ
ว่าจะข้าวต้มเช้าหน่อยครับผม
อ๋อ
ง่ายๆง่ายๆครับผม
เอาง่ายๆใช่ไหมครับ แอมแปะเลย
ได้ได้ได้ครับได้ครับ
ครับผม ปัดโท โอ้น้ำแก้ควยแต่เช้าเลย สวัสดีครับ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  โอเคครับ เดี๋ยวช่วงเช้าเราก็ อ่าเอาแค่นี้ก่อนละกัน เดี๋ยวตอนบ่ายๆตอนสายๆเดี๋ยวพาดูบรรยากาศอีกรอบนึง
เราวิ่งไปเที่ยวภูเรือได้ดีกว่าเนอะ
ฮะอะไรนะพี่แก้ว
งั้นเราก็ไปเที่ยวภูเรือเฉย
ตื่นแล้วเหรอ
ๆยังไม่ตื่น
อ๋อโอเคครับ เดี๋ยวตอนไปดูบรรยากาศตอนบ่ายๆอ่ะไปหวัดดีพี่แก้วก่อนดีกว่า สวัสดีครับพี่แก้ว ตื่นได้แล้วนี่
สวัสดีครับ
อืม
เช้า วันที่สิบ สอง
อ่ะไป เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะอ่าไปอาบน้ำแต่งตัวกินข้าวกันดีกว่านะพี่แก้ว
วันนี้พี่หน่องพาผมเที่ยวไหน
อ๋อ
ภูเรือ
ก็เที่ยวแถวนี้
ภูกระดึง
แถวนี้นะพี่ซอกแถวนี้แหละ
โถ่
<laughs> เที่ยวเที่ยวแถวนี้แล้วพี่
เขาเป็นคนด
เป็นคนดีเป็นคนดีนะ
ี
โอเคครับ
แก่ข้ามทาง
สวัสดีครับพี่แผง
สวัสดีครับ
อืม
อากาศยังเย็นเลยวันนี้
อ๋อนี่รถคันใหม่ของพี่แผงนะครับ สปาร์คจากสปาร์คครับ กลายมาเป็นเอ่ออะไรนะร้อยห้าสิบ
ซี บี ร้อยห้าสิบครับ
ซี บี ร้อยห้าสิบนะ
เดี๋ยวตามอ้นอัวไม่ทัน
อ๋อ
แล้วยกน้ำมา
ไอ้น้อง <laughs> อ่ะพี่แก้วจะต้มกาแฟแล้ว
หาที่นั่งอยู่เนี่ย
เอาละครับ แก้ว Coffee Coffee Shop เปิดแล้วนะครับ drip กาแฟกัน
ใจเย็นๆกาแฟอย่างหรูแก้วกาแฟอะไรวะเนี่ย
กดเลย โอ้โหกระเด็น พี่พี่คนพี่นี่นี่ไอ้ดอกพี่ เลย
โอ้โห
ครับ
อาบอย่างนี้เลยนะพี่
ครับ
อือหือ
ขึ้นขึ้นไม่ได้หนาว
โอ้พี่แก้ว เดินเยี่ยมบ้าน เดินเยี่ยมบ้านอย่างเดียวเลยอ่ะเราอ่ะ <laughs> เดินเยี่ยมบ้านอย่างเดียวเลยอ่ะอุ้ยบ้านบ้านนี้ทำอะไรอ่ะ
มี
อ๋อ
ข้าวต้มปลากระพงครับ
ข้าวต้ม
ก็ต้มปลากระพงครับแล้วก็มี
แล้วก็ ฮอทดอก
ฮอทดอกครับอืม
ไข่ดาวครับผม ที่ตกได้เมื่อคืนเนี่ยนะ
แต่เราว่า ถ้าเราไปเต็นท์นี้นะเราจะมีของกินดีๆแน่ๆเลยเพราะดูอุปกรณ์ครบ
อ่า ใช่ใช่ใช่หมู่หมู่
มีถังน้ำแข็ง
อันนี้อันนี้หมู่บ้านแปดริ้ว อันนี้หมู่บ้านแปดริ้ว
ใส่เข้าไปเลย
ไปไปไปเราเราเราไปดูกันเราไปพี่แก้วมา แก้วต้องเดินนำผมดิ
จ้ะ
เนี่ยไปไปไปอ่า
ผู้ผู้ใหญ่บ้านเช็คลูกบ้านนะ
อ่า สวัสดีครับสวัสดีครับเบอร์ห้าครับเบอร์ห้าครับฝากฝากเบอร์ห้าด้วยครับบ้านบ้านนี้มีอะไรกินครับบ้านนี้
วันนี้ต้องมีอะไรดีๆทานแน่ๆเลย
อ่า
ต้องเข้าไปถามพ่อบ้านนะพ่อบ้านเขาอยู่เลยนี่
ดู อ๋ออยู่แล้วนะ
อ๋อ
เดี๋ยวเขาพ่อบ้านอยู่นี่
ยังไม่ตื่นเลย
โอ้
หมูพี่หมูหมู
ครับผม
เอาเลยครับ
อ่าหมูทอดนะครับ
ครับ
หมูทอดชาโคหรือเปล่าพี่
บ้านนี้บ้านนี้หรูมากอ่ะ
รู้มาก
เออหมู่บ้านนี้หรูมาก
ไฟแสงสีเสียงครบอ่ะ
พี่แก้วพี่แก้ว ช่วงนี้ใกล้เลือกตั้งบ้านนี้บ้านนี้คนละห้าร้อยเลยนะ <laughs> แก้วแล้วพี่กินอย่างเงี้ยแล้วพี่จะออกไปกับผมไหมนี่
จะไปทำไมอิ่มเลยเนี่ย
ตอนแรกบอกว่าไปไง
พออิ่มแล้วทำไม
อ๋อ คือตอนนี้เราเยี่ยมบ้านแต่ละบ้านนะครับเยี่ยมบ้านแต่ละบ้านเดินไปเดินมาแล้วก็อิ่มแล้ว โอเคเดี๋ยว จะไปจริงๆแล้วค่ะเนี่ยเดี๋ยวจะไปข้างนอกจริงๆแล้ว อ้าวล่ะครับท่านผู้ชม
พี่ดาวเราไปไหนวันนี้
อ่าวันนี้เรามาที่
ไปถ้ำผาเจาะ
วัดถ้ำผาเจาะนี่เราได้พิธีกรพิธีกรรับเชิญนะครับ
ที่นี่เป็นแหล่งกำเนิดพญานาค
คนพื้นที่ไม่มีเลยเหรอในแก๊งเราเนี่ยเนี่ย
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่หน่องจะซูมให้พี่ตรงไหนนะพี่แก้ว
ไหวไหม
ยอดเขานู้นเห็นองค์พระแรงไหม
อ่า ปึ๊บ
ไม่น้ำเปล่าพี่ไปพี่จะออกไปอ่ะ
อ่า
ล่องลอยมาอยู่เมื่อกี้เขารถเขารถเล็กเนี่ยเราฝาก
ฝากฝากตังตังผม
ใคร
เดี๋ยว
ไม่ได้
เตรียมเสบียงกันก่อนนะพี่แก้วนะ
หาน้ำก่อน
อ่า
ไม่มีไรผมลงมาแล้ววิ่งขึ้นวิ่งลงสองเที่ยวแล้วเนี่ย
เอา
ใจเลย
ลงลงมาแล้วข้างบนสวยไหมครับ
สวยมากเลยค่ะพี่
สวยโหข้างบนขึ้นมาเลย
อ๋อ
เหงื่อแตกเลย
อ๋อ อ่าขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ยอดภูแค่คืบ
ชิวๆน้องอย่าหอน อย่าหายใจทางตูดดิ ถึงไม่ได้เหล็กเลี้ยวซ้ายเด้ออย่าไปขวานะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ซ้ายนะ
อย่าอย่าอย่าก้มหน้าครับอย่าก้มหน้าครับเงยหน้าครับเงยหน้าขึ้น
มันจะได้หลายรอบนะ
น้ำก็เอาไม่อยู่แล้วครับพี่หน้อง
ครับ
พี่น้องเอ้ยนี่แหละพามาเชือดของแท้พี่
อย่าก้มหน้าครับอย่าก้มหน้าครับเงยหน้าครับเงยหน้าครับเงยหน้าครับ เงยหน้าครับ
สู้ค่ะสู้ ต้องสู้ค่ะ ทำไมช่างกล้องหายใจแรง
อ๋องูเห่าเยอะงูเห่าเยอะแถวนี้
งูเห่าเยอะ
มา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  เป้าหมายเราอยู่ที่นั่นนะครับ เป็นไงบรรยากาศข้างล่าง
ก็ถือดอกไม้มาช่วยอย่างอย่างดีอ่ะ
โอ้โห ต้องบอกว่าคุ้มค่าครับที่ปีนขึ้นมา มาสัมภาษณ์หน่อยครับเป็นไงบ้างครับ
เหนื่อยสิครับ
ชิลมากเลยพี่
ชิวๆครับชิว
ชิลมากเลยไม่เหนื่อยเลยอ่ะ
ไม่เหนื่อยเลยใช่ไหม
อยากได้อีกสักห้าร้อยขั้น
โอ้ โอเคครับตอนนี้ เราก็ได้มาพิชิตแล้ว สวยครับสวยครับ บรรยากาศจริงสวยมาก ตอนตอนนี้เหนื่อย เหนื่อยสุดๆ ข้างล่างเป็นยังไงบ้าง ตรงนี้น่าจะเป็นจุดสูงสุดแล้วนะครับ กลุ่มเดินเทรลครับตอนนี้กำลังลงแล้ว
ยี่สิบขั้นสำหรับบันไดถือว่าหนักมากนะ
อ่ะครับหลังจากที่เราลงมาจากวัดถ้ำผาเจาะแล้วเดี๋ยวเราแวะกินข้าวกันสักพักหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวกินข้าวเสร็จเราก็จะเข้างานกัน เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศขบวนให้ดูนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าอยู่
เข้าสู่เข้าสู่
เอาใหม่ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ ก๊าบๆ ฤดูหนาว Festival นะครับ
ครับผม
แค่นี้แหละน้อง
อ่าแค่นี้แหละอ่ะ ลบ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 
เราไปไหนหมดแล้วเนี่ย โอ้น้ำก็เย็นเหมือนกันนะนี่
แค่ภาพสวยมาก
พี่วุฒิจะลง
ฮะ พี่วุฒิจะลง พี่วุฒิจะลงเหรอ
พี่วุฒิจะลง
ฮะ
น่าจะลงได้เลยแหละเพราะว่าชุดนี้ตั้งแต่วันก่อนแล้ว
ผมว่าน้ำถึงกับเน่าเลยนะพี่
โอ้ใจเอ๋ยทำไมหัวใจไม่หลับจำยังดันเจอ โอ้ใจเอ๋ยทำไมหัวใจไม่หลับจำ ไม่รักให้ฉันง่ายได้ฉันง่ายเกินไปไหมเธอ
อ่าครับ
ใจ
อ่าเป็นไงแผงขายดีนะแกเนี่ย
ใครจะถ่ายรูปรูปยี่สิบนะครับ รูปยี่สิบรูปยี่สิบครับค่าน้ำมันกลับบ้าน
ครับผมเรามีร้านค้าครับผมมา อ่าไลฟ์ซีเราเองนะครับ
อันนี้ของพี่เอียนพี่แก้วพี่นอง
หน้าหนาว กินหมูกระทะกันบนดอย
ใครอยากดื่มก็ดื่มใครไม่อยากดื่มก็ชนแตะๆกันไปนะครับ นะฮะ
ขอแนะนำสถานที่ก่อนนะครับ ก็คือว่าห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำอยู่ที่บ้านหลังนั้นนะฮะอยู่ตรงครัว มีสองห้องสวยๆงามๆเข้าได้ฮะสำหรับผู้ชายนะครับ มีหกไร่นะครับ ข้างหลัง เชิญตามสบายครับอยู่ข้างป่าเอาพูดเล่นครับตรงนี้ด้านหลังด้านหลังนะครับ มีมีที่ฉี่ผู้ชายทำไว้ให้แล้ว มีน้ำมีอะไรสะดวกครับผม แล้วก็สำหรับใครที่ลงทะเบียน แต่ว่าลืมเขียนชื่อตัวเองกับรหัสนะครับ กลับไปเขียนด้วยเพราะเราจะมีจับฉลาก
เรามีรางวัลเยอะฮะ
มีรางวัลเยอะครับแจก
เพื่อนเขารออยู่ เออนี่ไงนกเจ้ามานี่เลย นายน่ะมานี่มาแล้ว <laughs> กูกูตามหาตั้งนานเนี่ย
อยู่กันมาตั้งหลายวันจำชื่อไม่ได้
ถึงเรียกนกเจ้าแล้วกัน <laughs> ฮะใครอยากร้องเพลงนะครับตอนนี้ผมกำลังตามหาตัวพี่เหลิมอยู่นกเจ้าได้แล้วพี่จัดเลย ได้ไหม อ่าแต่ผมไม่ร้อง
โอเคครับก็นี่ก็คือบรรยากาศของ
ยกมือขึ้นเลยครับเชิญเลยครับ
ของงาน meeting ฤดูหนาวทัวร์ก๊าบๆนะครับเดี๋ยวยังไงก็คือพี่น้องจะเก็บบรรยากาศไปเรื่อยๆแล้วกัน เพราะว่า ตอนนี้ก็เริ่มมาเริ่มมาละเอาวันนี้เรามีใครมาบ้างเดี๋ยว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 จะให้ดู พี่แก้วอายุซ่าสายชิวแล้วก็น้องอาร์มนะครับมานั่งอยู่กับเรา ก็เดี๋ยวบรรยากาศก่อนที่เขาจะเล่นดนตรีก็คือจะอ่าอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับจะถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่ง โอเคครับ
ไม่ทันเลย
หลังใส่จะบาดนะนะ แล้วแม่นว่าคนที่เป็นในกู มีสมาธิใจบอกผู้ใดบ่ได้ ราคา อยากหลังใส่จะบาดนะ แล้วแม่นว่าคนที่เป็นในกู ตอนนี้มันอยู่ใส่ กาบาเจ็บบอกทีสุดใส่กันคือจังไก่ตีโดนได้บ่อยาก
ไปนะครับที่ได้รหัสไปนะครับ ทุกคนมีสิทธิ์ลุ้นตรงนี้
อ่าใครใครลืม
ฟังดีๆนะเว้ย อ่าขอเสียงหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเออเอาอย่างนี้ดีกว่า เราธรรมดาไปให้พี่เอียนจับเอียน
อ่ะเอียน please กับพี่บ้าสใส่อยู่นะครับ
อ่า
Limited Code Edition โอเคเอียน พี่พี่กวน
Pick one pick one pick one ชื่อกัน
โอเค เลขที่ออกนะครับ ตั้งใจฟังดีๆ เรียกสองครั้งไม่มาเราจะจับใหม่ครับ
ห้าแอม
แอม
สี่ห้าแอม
เฮ้ย โอ้ย
ชัดเจนครับ
นะฮะ
เราไม่มีโกงเพราะว่าพี่เอียนจับให้
ใช่ครับ
โอเค
อือหือมามาขอเสื้อหน่อยครับ
อ่ะขอเสื้อหน่อยขอเสื้อหน่อยทีมงาน รางวัลที่หนึ่งเลยนะเนี่ย
รางวัลที่หนึ่งเลยครับ โอ้โห นี่ยังไม่มีใครได้นะ เป็นคน
ไม่มีใครได้
แรกเลย จะบอกให้ Thank you Ian. อ่ะ you want your second one? อ่า
ครับผม
อ่า
อ่ะรางวัลอะไรต่อ
ได้เป็ดน้อยไปเลยอ่ะ
ไปช่างกี้เดี๋ยวขอปากกา permanent ผมจะเขียนหน่อยผมจะเขียนหน้าผากมันมีสักคนมีไหมครับปากกา ปากกาหมึกอ่ะ
อ่ะ
อยู่หน้าลงทะเบียนมีเยอะ
ช้าเดี๋ยวเราเข้าไปเขียนข้างล่าง
เออ
พี่น้องเอาคนนี้แหละ จับมาสิบเบอร์เลย เป็นเจ้าบองซาตานของพี่วุฒิเองครับพรุ่งนี้ใครจะกลับบ้านอยากจะมีของส่งของฝากกลับไป เดี๋ยวไปนู่นแต่ตอนนี้กูแจกก่อนอยากแจกไงเออกลับมาสิบอัน อ่า เราจะได้ dance กันต่อ อ่า สิบอันเลยครับ อืม แล้วอ่าใครได้นะครับ
ไป
ไปเอาที่เคาน์เตอร์ทางนู้นเลย นี่นะครับ อ่า ถ้าใครได้เบอร์นี้ เดินไปเอาแจ่วบองซาตานของพี่วุฒิเลย นะ ศูนย์สี่หก เดินไปเลยศูนย์สี่หก สามารถ
สามารถ
อ่าเก็บไว้ก่อน เราเอากระชับครับตอนนี้
เอา
เราเร่งแล้ว
จับใหม่เลยเหรอ
นะ
เอาโอเคไป
อ่า
หนึ่งหนึ่งหนึ่งครับ
อ่าหนึ่งหนึ่งหนึ่งแชมป์ครับชัยพรรางวัลอันนี้แม่งรางวัลโคตรใหญ่เลยจะบอกให้ ช่วยกัน
พี่หน่อง
ยืนถือ
ทำงานทำงาน
เออ
เป็นพรีเซนเตอร์
อยากได้พี่อยากได้เลยอยากได้
สติ๊กเกอร์นี่ไม่มีที่ไหนนะครับ ไปติดที่ไหนมึงต้องคิดก่อนแหละ
อ๋อต้องขอบคุณพี่อะไรนะสติกเกอร์หนองคายเขาปริ้นมาให้เราโดยเฉพาะเลยนะฮะพี่อ่านครับพี่ขึ้นมาข้างบนเลยพี่อ่านมาข้างบนเลย
อ่าสติ๊กเกอร์หนองคายนะครับ มา พี่ควรจะได้ แล้วก็โดนปล้นสติกเกอร์ด้วย
แล้วก็อยู่กับพวกเรามานานมาก
มาทุกที่ครับ
เอาเอาสติกเกอร์กับก้าไปติดแล้วพี่เป็นไงบ้างครับ
อ่ะ
มันขโมยของกู
ครับ มันเดี๋ยววันนี้
มันลอกออกเลย
วันนี้กูจะเดินดูท้ายรถ
อ่ะมึงมึงมาลอกสติกเกอร์ตัวนี้ของกูใช่ไหม
พี่เอาไปเลย ถ้าคืนนี้มึงลอกตรงนี้ได้ มึงเจอกู <laughs> อ่าโอเคเหลืออีกสามนะครับ
เหลืออีกสามใครจับเออกูชื่อสมเด็จคือชื่อจริงนะครับผม
เออหมูย่างก็มาหนูย่างก็มาเอาเอาสติกเกอร์ไปครับ
มามามาพี่มาเร็ว
มาเร็ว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  เฝ้าได้ไหมล่ะเขาสิเต้นเรานี่โว้ย
โอ้ย มอไซค์พี่น่าจะติดไม่พอนะ แต่ว่าเราให้ไปแล้ว อ่ะพี่รับเลยกัน อ่ะพี่น้องเฮ้ย
เออพี่
รับหน่อย
พี่ครับถามจริง
ถ่าย
นอนนอนยังเนี่ยวันนี้
ยังเลยครับพี่ยังยังครับ
เอาละครับ ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศบางส่วนนะครับของงานเอ่อ ไอ้ meeting เก้าเก้า Festival ฤดูหนาวนะครับ ก็ยังไงก็คือวันนี้พี่หน่องก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนละกัน เดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศ ออกมาให้เพื่อนๆได้ได้ดูอีกทีนึงละกัน อ่าโอเคครับ เจอกันใหม่ อี พี หน้าดูว่าพี่หน่องจะพาไปเที่ยวที่ไหนนะครับ ก็คือมันยังมีวันไหลต่ออยู่ เดี๋ยววันนี้ขอลาเพียงเท่านี้ก่อน สวัสดีครับ อ่าสวัสดีครับ อ่าเช้าวัน อ่าที่สิบสามครับ ของการวันที่วันที่สิบสามซึ่งเป็นเช้าวันสุดท้ายในทุกคนจะก็จะแยกย้ายกันกลับละ วันนี้ มีเรื่อง เดี๋ยวพี่หน่องพาไปดู เอาสวัสดีครับพี่เอส สวัสดีครับพี่เอสนรกแตก
เขาอยากลองของ
เขาอยากลองของ
ลองลองเอาลองลองได้อยู่เอา
อ่า
เอาลองลองลอง
ลองมือเอา
อ่ายาริสเอนดูโรครับยาริสเอนดูโร คนเราเยอะครับช่วยกันครับ
หนึ่งสองสาม
ฮึบเออ ไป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 
เดี๋ยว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 
เอาไว้เอาไว้เอาไว้แค่นี้ก่อนไว้แค่นี้ก่อนไป
เดี๋ยวเอาไว้
เอาลงไปไหม ลงไปไหมกันเอาลงไป
ไม่ต้องสตาร์ทเลยว่ะ เดี๋ยวเขาเรียกว่าแหลกเหล้า
ไปไป
เดี๋ยวเดี๋ยว กูขอเก็บไว้ถ่ายรูปก่อนได้ไหม
อ่ะมามาดูมามามาดูในออนอัวครับมาดูในออนอัวครับ เออ
เอาแล้ว เดี๋ยว
เอา
พอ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 ไม่เลย อยู่เยอยู่อยู่อยู่เอาอีกไหม
เออ
วัยรุ่นเอาอีกไหมอย่ามาไหว้ครับเรารุ่นเดียวกัน ดูหน้าก็รู้คุณอย่ามาไหว้ผม เอาขี่ลงมาไหมขี่ลงมาไหมขี่ลงมาไหม
นี่รู้ไหมวะ
อ้าวสวัสดีครับพี่กี้
อ๋อสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับอ่าพี่กี้นี่ก็คือเป็นตากล้องของก๊าบก๊าบนะครับ
ใช่พี่
ครับยังไงก็ฝากฝากช่องของพี่กี้ด้วยนะครับ
<laughs> ครับก็ขอฝากช่องช่างกี้นะครับ
อ่าอ่าเดี๋ยว
ทั้ง Facebook Fanpage แล้วก็ YouTube ครับผม
ครับอ่าเพื่อนๆคนไหนอยู่ในภาคอีสานหรือว่าสนใจที่จะอ่าอะไรนะจ้างช่างกี้ไป ถ่าย
ได้หมดครับ <laughs>
ได้เอ่อถ่ายพรีเวดดิ้งหรือว่าถ่าย อ่าวิดีโอ presentation นะครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่หน่องจะขึ้นขึ้นให้ตรงนี้นะครับขึ้นให้ขึ้นให้ขึ้นให้ครับครับผมฝากช่องฝากอ่า
ตรงนี้เลยครับ ตรงนี้เลยครับ <laughs> ตรงนี้ตรงนี้
อ่าตรงตรงนี้นะตรงนี้อ่าอ่าครับครับเดี๋ยวยังไงฝากช่องของช่างกี้ด้วยนะครับทีมงานเรา
ครับ ครับพี่ครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ครับครับ